สร้อยเป็นสร้อยม่วง 446 นะครับ ชาออส15/15 นะครับ แหวนเป็นแหวน105นะครับ แล้วก็เป็นแหวนเสกบวก10นะครับ เฮ้ยแหวนไฟบวก10นะครับ 3วง คนทองเป็นคนทองบวก15ทาริสบวก10นะครับ คนเงินบวก10ชาม เอริวบวก5นะครับ กำไรเป็นกำไรไฟบวก4คัด8ใส่ได้นะครับ แอม8สองข้าง หูเป็นหูบวก5หูดีเฟนส์บวก5สองข้าง เท้าเป็นเท้าบวก20แอม3รูนะครับ EX 1บูตัน DY 10/15 มือเป็นมือบวก20มาสเตอร์นะครับ แอม2รูแม็กคี1รูมาสเตอร์ EX 1/3 DY 10/15 เข็มขัดเป็นเข็มขัดไฟบวก20 <coughs> อะไรติดคอเนี่ย คอเป็นคอบวก18นะครับผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมไฟ106หรือผ้าคลุมทองครับเขาเรียกผ้าคลุมทอง มอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ RW บวก20นะครับ ครับจอเกาะท็อป EX 2/5 ออฟจอเกาะ2รูขี1รูนะครับ EX 2/5 DY 11/15 หัวเป็นหัวมาสเตอร์นะครับบวก17 EX 1/3 DY 10/15 ออฟเป็นออฟขี2รูออฟแอม1รูนะครับบวก17ซิก ชุดเหรอ ชุดเป็นชุดมาสเตอร์นะครับบวก18แอม2รูแม็กคี1รู EX 1/3 DY 9/15 นะครับออฟแอม2รูออฟแม็กคี1รูนะครับ ธนูเป็นธนูมาสเตอร์นะครับซิกนะครับแอม1รูขี2รูนะครับเป็นมาสเตอร์ EX 1/3 นะครับ DY 9/15บวก17ดาบเป็นดาบบวก20นะครับมาสเตอร์ EX 1/3 นะครับ DY 10/15 ออฟแอม1รูออฟขี2รูนะครับมาสเตอร์บวก20นะครับ เลขแดงก็อยู่ที่ 6,400 นะครับ เลขฟ้า 8,900 เกือบ 9,000 นะครับ ชื่อตัวละครก็คือ GUSSYFB นะครับ